เอาละครับทุกคนก่อนจะไปรับชมคลิปนี้วันนี้เนี่ยผมมีอะไรดีๆจะมาแนะนำนั่นก็คือร้าน Bubble Shop นั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบริการเติมเกมต่างๆครบจบในร้านเดียวในราคาที่ถูกปลอดภัยและคุ้มค่ามากนะครับบริการกดผลปีศาจ Blox Fruits และบริการกดผลปีศาจ King Legacy นะครับผมและยังมีขาย ไอ ดี เกม Blox Fruits กับ King Legacy ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าสิบบาท Bubble Shop นะครับผมบริการต่างๆครบจบในร้านเดียวได้แล้วที่ Bubble Shop ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผมใครที่กำลังมองหาร้านบริการกดผลและกด game pass ผมขอแนะนำร้านนี้เลย T-Bug ร้านบริการกดผลและกด game pass rate สิบไม่ว่าจะเป็นบริการกดผลและกด game pass Blox Fruits King Legacy Anime Fighter Anime Punching และ Shindo Life รวมถึงบริการกดเพจ All Star Tower Defense และบริการกดตัวละคร Bed War ครบจบในร้านเดียวต้องร้านนี้เลย T-Bug โอเคครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับก็อยู่กับผม PeaKer นะครับผมก็วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันใน map Grand Pirates นะครับผมก็วันนี้นะครับผมผมก็จะมาแจกโค้ดใน map Grand Pirates นั่นเองนะครับก็ map นี้ก็เหมือนจะเพิ่งเปิดมาสักพักนึงแล้วนะครับผมก็ผมก็เห็นหลายๆช่องเขาก็ทำกันแล้วนะคือว่าผมก็มาทำช้าด้วยแหละนะทุกคนโอเคครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวผมจะมาแจกโค้ดนะครับผมนะครับก็สำหรับ map Grand Pirates เลยนะก็มีอยู่ประมาณหลายโค้ดอยู่นะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปลองใส่กันเลยดีกว่านะครับผมนะก็ก่อนจะไปใส่โค้ดกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์ละกันนะครับผมใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปใส่โค้ดกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาใส่โค้ดกันดีกว่านะครับก็เดี๋ยวมายืนข้างๆไอ้รูฟี่นะครับผมน้องชายนะก็เป็นตัวเราเป็น เอ ดี เอใช่ไหมก็มันคือน้องชายนะครับผมนะก็วิธีการใส่โค้ดนะครับผมก็ไปที่เมนูนะครับผมตรงข้างซ้ายล่างนะต่อไปก็ไปที่ฟันเฟืองนะครับผมอันแรกเลยนะครับผมสีดำนะก็กดไปเลยก็จะขึ้นให้เราใส่โค้ดอย่างนี้เลยนะก็สามารถพิมพ์อะไรไปได้นะก็เดี๋ยวผมจะขึ้นโค้ดไว้ให้ด้วยละกันนะแล้วก็เดี๋ยวทิ้งไว้ใต้ description ด้วยละกันนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราไปที่โค้ดแรกนะผมเป็นโค้ด reset stat นะครับผมนะเป็นโค้ดอะไรอะ วัน เอ็ม visit นะครับผมนะโค้ด วัน เอ็ม visit นะครับผมก็กดใส่ไปได้เลยนะครับต่อไปนะครับผมเป็นโค้ดอ่า สิบ เค อะไรอะ forward เหรออ่า สิบ เค forward นะครับผมอ่านถูกอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับก็ใส่ไปเลยนะครับผมเป็นโค้ดอะไรอะ double melee เอ็กซ์ พี เหรอหรือว่า drop เงินน่าจะ drop เงินนะเพราะว่าเป็นเบลีนะครับผมนะโอเคต่อไปเป็นโค้ดอะไรอ่ะ sorry for shutdown นะครับผม sorry for shutdown นะครับก็ใส่กันไปเลยนะครับผมโอเคต่อไปนะครับผมเหมือนอันก่อนหน้านี้นะเป็น ยี่สิบ เค นะครับผม favorite นะครับก็กดใส่ไปได้เลยนะครับโอเคต่อไปเป็นโค้ดอะไรอ่ะ สอง เอ็ม V visit เหรอ สอง M visit นะ ก็เหมือนอันแรกปะอันแรกเป็น V ไอ้ไม่ใช่ วี เอ็ม ดิ หนึ่ง M visit นะครับผมนะ ก็เหมือนจะเป็นอะไรสักอย่าง อ๋อ drop ผลเกิดนะครับผม ก็ก็ หกสิบ นาทีนะ มันจะ drop ผลเกิดให้เรานะครับ โอเค ต่อไปนะผมเป็นโค้ด หนึ่งจุดห้า M visit นะครับผมนะ ก็ใส่ไปได้เลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับโค้ดในวันนี้นะครับผมก็นี่ไงเออ นี่ไง นี่ไงซ้ายมือนี่นะครับผมก็ที่เราใส่ไปนะ เนี่ย ห้าสิบเก้า min นะครับผมก็เหมือนจะเป็น หกสิบ นาทีแหละ แต่ว่าใส่ไปมันเหลือ ห้าสิบเก้า นะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับโค้ดนะครับผมที่เรามาแจกในวันนี้นะสำหรับ map Grand Pirate เออ Grand Pirate ผมชอบจำแบบสลับกันนะทุกคนเป็นเป็นแบบมันมีแบบ Last Pirate Grand Legacy King Legacy อะไรพวกนี้นะ คือถ้าเป็น Grand Grand แล Grand Legacy จะเป็นแบบก่อนหน้าที่เรารีวิวไปนะ คือแบบนั้นน่าเล่นจริงนะ แต่ว่ายังไม่เปิดนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาฟาร์มสักนิดสักหน่อยละกันนะสำหรับตัวลูฟี่นะครับ ก็ไปฆ่า bandit นะ ห้า ตัวนะครับ ก็มีคูณสองปะน่าจะคูณสองนะ ก็ใช้หมัดเอ่อหมัดของเรานะหมัดเอสแต่ไม่มีผลอัคคีนะ ก็เป็นตัวเอสเฉยๆนะครับผมเฮ้ยทำไมมันยืนนิ่งให้เราตีอ่ะวิอย่างนี้ก็หวานช่ำหวานช่ำดีทุกคนอย่างเงี้ยเฮ้ยทำไมมันยืนนิ่งหมดเลยอ่ะหรือผมค้างวะแต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่นะเฮ้ยเกม bug ปะเนี่ยเกม bug ปะเนี่ยทุกคนคือแบบมันผมไม่โดนใครตีเลยอ่ะแต่แต่ไอ้นี่ขึ้นอยู่นะ quest ขึ้นอยู่นะวิอย่างนี้ดีอย่างนี้ดีเลยโอ้โหแบบไม่โดนตีด้วยโคตรชิลโคตรชิลนี่ไงเรียบร้อยก็ได้ เอ็กซ์ พี แล้วก็ได้เบลีมาเหมือนจะคูณสองด้วยนะครับก็ผมเพิ่งมาเล่นเลยนะดูดีดูเวลตอนนี้ดิตอนแรกเวลหนึ่งตอนนี้เวลเจ็ดละก็ขึ้นมากระตึกหนึ่งอุ้ยอ๋อนี่ไงนี่เอ้ยคนนี้ขยับแล้วเอ้ยแล้วทำไมตัวนี้มันไม่ตีผมวะเฮ้ยทำไม bandit ไม่ตีผมวะทุกคนเออเจ๋งดีวะ map น่าจะ bug นะทุกคนนะโอเคก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมสำหรับการแจกโค้ด map Grand Pirates นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆของผมนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับผม see you บ๊ายบายจุ๊บๆครับ